บินให้ไปถ่ายรูปได้ ใหญ่มากแม่ ใหญ่มากจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแบมแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะจะมาพูดถึงกิจกรรมที่แบมไปทำมานะคะ ก็วันก่อนเมื่อประมาณ2วันก่อนเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมที่เรียกว่า Trauma Lanes มา ก็คือเหมือนเราเนี่ยจะได้ไปช่วยผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุเนาะ คืออุบัติเหตุน่ะมันก็จะเรียกว่า trauma ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ป่วยที่ป่วยจากสุขภาพของเขาเองเนี่ยจะเรียกว่า medical โอเค ก็เมื่อ2-3วันก่อนเราได้ไปทำเป็น trauma activity มา เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ ก็จะมีแบบว่าให้เราเนี่ยไปช่วยผู้ป่วย ผู้ป่วยในที่นี้ของเราก็จะเป็นเหมือนหุ่น หุ่นที่น้ำหนักเนี่ยเท่ากับคนจริงๆ แล้วเราก็ต้องแบกเขาจริงๆ เข้าเอาไปไว้บนแบบ spinal board หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายเนาะ ก็ต้องจำลองว่าเราสามารถยกเขาได้ จะต้องเดินพาเขาไปขึ้นรถ ambulance หรือรถพยาบาลได้จริงๆ แล้วก็ต้องโทรหา ศูนย์ที่เราจะเอาไปส่งเขาจริงๆ คือทำจำลองทุกอย่างให้เหมือนจริง แล้วก็ที่สนุกอ่ะก็คือเขาใช้เลือดปลอม เลือดเนี่ยเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเขาจำลองว่าเป็นอุบัติเหตุเนาะ อุบัติเหตุวันนั้นที่น้องแบมได้นะคะ ก็จะเป็นอุบัติเหตุที่เป็นการระเบิดของ IED IED ก็คือimprovised explosive device ก็คือเป็นเหมือนภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ขอดูแป๊บนึง ภาษาไทยเรียกว่า ระเบิดแสวงเครื่อง โอเค เป็นระเบิดเหมือนระเบิดจำลองอะแล้วมันก็แบบบูม แล้วก็มี ผู้ป่วยหลายๆคนที่เราจะต้องเข้าไปช่วย <coughs> ผู้ป่วยนะคะที่น้องแบมได้ เขาคนนี้เนี่ยก็เลือดอาบเลย <coughs> เลือดเต็มไปหมดเลย แล้วทีเนี้ย เราก็ต้องเข้าไปช่วย เราจะต้องรู้ว่าแผลแต่ละจุดอะต้องใช้ การรักษายังไง <coughs> ยกตัวอย่างเช่น แผลที่อก ตอนนั้นเป็น burn หรือว่าเป็นไฟไหม้ เราก็ต้องรู้ว่าต้องใช้อุปกรณ์ทำแผลอะไรที่จะแปะลงไปแล้วทำให้ผู้ป่วยสามารถหายใจได้อยู่ หรือว่าไม่ไปแบบว่าไม่ไปขัดขวางการหายใจของเขาเพราะว่ามันอยู่ที่อกเนาะ แล้วก็มีขาขาดแขนขาด หรือว่าอันที่พีคสุดคือ มีอวัยวะหลุดออกมาแบบออกมาข้างนอกเลย แล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องทำแผลยังไง สมมุติว่ามีลำไส้ออกมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่จะสามารถคุมลำไส้นั้นไว้ได้ แล้วก็พาเขาไปส่งโรงพยาบาลถึงจะรักษาได้ แล้วก็มีmassive bleeding ก็คือการที่เลือดไหลไม่หยุดตัวอย่างเช่นสมมติว่าขาเราเนี่ย ขามันขาดใช่ไหมคะ แล้วก็เลือดเนี่ยมันก็ไหลไม่หยุดเลย เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้อง apply อะไรหรือเอาอะไรมาช่วยทำให้เลือดมันหยุด แล้วก็เพื่อที่จะแบบรักษาไม่ให้เลือดเขาไหลหมดตัว แล้วก็จะเสียชีวิตอะไรแบบเนี้ย ก็สนุกนะน้องแบมชอบ แล้วก็มีแบบ มีอันนึงพีคที่สุดเลยคือ อวัยวะเพศผู้ชายอะขาดแล้วหลุดออกมา เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องแบบถนอมสิ่งนั้นยังไงเพื่อที่จะเอาอวัยวะที่มันหลุดออกมาค่ะ เอาไปที่โรงพยาบาลด้วย แล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยผ่าตัด เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าวิธีการเก็บรักษาทำยังไง ให้มันสามารถต่อติดกลับไปได้ เออ อันนี้ก็พีคเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่น้องแบมทำอ่ะ เหมือนครูฝึกค่ะเขาเอาอวัยวะไปอยู่ข้างหลัง แล้วคือผู้ป่วยเขานอนอยู่ราบกับพื้นอ่ะ แล้วเราต้อง log roll log roll ก็คือการเหมือนดึงผู้ป่วยขึ้นมาแล้วก็เช็คข้างหลังใช่ไหมคะ เราถึงจะรู้ว่ามีแผลอะไรด้านหลังไหมอะไรเงี้ย พอเรายกขึ้นมาเท่านั้นแหละ พอพลิกผู้ป่วยขึ้นมาเรารู้ เอ้ย มีอวัยวะอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย มันก็แบบว่า โอ้โหรวนไปหมดเลย แล้วก็ต้องแบบว่ามาดูว่าต้องทำยังไงอะไรยังไง แล้วก็หนึ่งทีมอ่ะมีสามคน แล้วน้องแบมอ่ะกับเพื่อนอีกสองคนใช่ไหมน้องแบมอ่ะได้เป็น lead medic เป็นคนนำทีม เพราะฉะนั้นน่ะ ก็คือต้องบอกเพื่อนว่าทำอะไรบ้าง ซึ่งแบบเออมันสนุกนะ แต่ว่าในระหว่างเดียวกันน่ะ มันก็กังวล เพราะว่าเขาจำลองสถานการณ์จริงเลย ว่าถ้าสมมติไปเจออย่างเงี้ยเราต้องทำอะไรบ้าง ก็คือเอาง่ายๆนะ คือพอไปถึงใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูว่ามีlife threat หรือว่ามีอะไรที่มันจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วไหม เช่น massive bleeding หรือเลือดไหล เลือดไหลแบบไหลไม่หยุดอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูแลตรงนั้น หรือว่ามีอะไรที่ไป obstruct airway มีอะไรที่ทำให้หายใจไม่ได้ไหม มีอะไรไปอุดตันไหม แล้วก็ มีชีพจรไหม มี pulse ไหม ประมาณนี้หลักๆ เสร็จแล้วเราก็ต้องพอเราดูแลตรงนั้นเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาตรวจว่าทางร่างกายอะตั้งแต่หัวเนี่ยจะหลดเท้าเลย มีอะไรที่เราต้องรักษาตอนนั้นไหมเพื่อที่จะยื้อชีวิตเขาไว้ให้ได้ พอรักษาตรงนั้นเสร็จ เราก็ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากตรงนั้นน่ะ เราจะต้อง log roll คือพลิกผู้ป่วยขึ้นมา แล้วก็วางเขาลงไปบนเหมือนกระดานอะ วางไปบนกระดานแล้วเราก็ต้องรัดเขาด้วยสายของกระดานนั้นนะคะเขาจะมีแบบว่าเหมือนเป็น ตีตุ๊กแกอ่ะเออให้มันอยู่บนให้เขาอยู่บนกระดานนั้น แล้วก็เราต้องรู้วิธีการยกผู้ป่วยขึ้นมาจากพื้น แล้วก็รู้ว่าต้องยกไปยังไง ต้องเอานำผู้ป่วยเนี่ยขึ้นไปบนรถพยาบาลยังไง เสร็จแล้วก็ต้องโทรหาเนาะอย่างที่น้องแบมบอกว่าต้องโทรหาศูนย์ที่เราจะนำไปส่งว่ามันคือที่ไหน อย่างของน้องแบมมีเป็นระเบิดใช่ไหมคะ ก็จะต้องเป็น trauma center หรือว่าคนเป็นศูนย์ที่ดูแล <coughs> ศูนย์ที่ดูแลผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุแบบนี้ถึงจะไปได้ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นอีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ drug overdose <coughs> หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่ โดนสารพิษอะไรเงี้ยเราก็ต้องพาไปส่งที่ poison center หรือว่าเป็นศูนย์ที่ดูแลเกี่ยวกับสารพิษนั้นโดยเฉพาะ ประมาณนั้น เราก็ต้องรู้นะว่าถ้าสมมุติเราเจออุบัติเหตุแบบนี้จะต้องส่งไปยังไง ถ้าเจออุบัติเหตุอย่างนี้ต้องส่งไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็สนุกนะ แล้วก็มันเป็นกิจกรรม outdoor เสียงแหบแล้ว <coughs> กินน้ำก่อน สนุกจัด ยังไม่หายเลยค่ะ เป็นอย่างนี้มาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว <coughs> แล้วก็น้องแบมอ่ะ คือที่ทหารเนี่ยเขาอ่ะมีแบบว่าเวลาให้เราฝึกอะไรเงี้ยเยอะมาก แล้วคือเราใช้เวลา1วันเต็มๆในการฝึกกิจกรรมอันนี้อย่างเดียว แล้วคือในห้องอ่ะเนาะมันมีประมาณ32หรือ33คน ทีมหนึ่งมี3คน แล้วก็แบ่งกันไป แล้วก็กระจายไปทำทั้งวันเลย สนุกมาก และทีเนี้ยหลังจากที่ทีมของเราทำเสร็จ เราก็สามารถอยู่ข้างล่างต่อได้ ยังไม่ต้องขึ้นไปที่ห้องเรียนนะคะ เพราะว่ากิจกรรมอันนี้มันจัดข้างนอก แล้วก็เขาก็จะส่งมาทีละ2ทีม ทีมนึงก็ต้องไปดูแลผู้ป่วย1คน อีกทีมนึงไปดูแลผู้ป่วยอีก1คน แต่ว่า2ทีมนี้ต้อง coordinate กัน communicate กัน สื่อสารกันยังไงให้สามารถช่วยผู้ป่วยได้ทั้งคู่ อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีผู้ป่วยคนหนึ่งที่เสียชีวิตเลย เขาแบบว่ามีแบบว่าเสียชีวิตเลย เราก็ต้องรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราดูแลผู้ป่วยที่เป็นแบบ ขั้นรุนแรงเสร็จแล้วอะเราต้องไม่ลืมที่จะต้องกลับมานำศพของผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยกลับไปด้วย อันนั้นคืออันหลักๆที่เราห้ามลืม ในส่วนของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็มี พอเราทำทีมของเราเสร็จใช่ไหมเสร็จจากหน้าที่ของเราแล้วอะเราสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ข้างล่างต่อหรือว่าจะขึ้นไปที่ห้อง น้องแบมมาเลือกที่จะอยู่ข้างล่างต่อ เสร็จแล้วก็เล่นเป็นคนที่เหมือนจะมีแบบตัวประกอบอะค่ะ ในซีนนั้นอะในฉากนั้นอะ น้องแบมมาได้รับโรว่าเป็นเด็กที่หาคุณพ่อคุณแม่ไม่เจอ แล้วก็ร้องไห้ ต้องร้องไห้ เสร็จแล้วก็เขาบอกว่าร้องไห้อย่างเดียวเลยนะแบม ไม่ต้องพูดอะไรเลย คือห้ามพูดถ้าสมมติเขามาถามอะไรอะเราห้ามตอบว่าเราเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรยังไง คือให้ร้องไห้อย่างเดียว ซึ่งน้องแบมก็ร้องไห้อย่างเดียวเลยไม่สนใจอะไรเลย แล้วคือในวิดีโออะค่ะ ที่เพื่อนถ่ายอะคือเสียงน้องแบมอะดังมากเป็นเสียงร้องไห้แบบดังมากตลกมากแล้วคือเพื่อนๆก็ happy น้องแบมก็ happy มีความสุข นั่นแหละก็สนุกนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องแบมชอบ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวน้องแบมว่าจะลงรูปแล้วก็ลงวิดีโอไว้ใน Facebook Fanpage แบมแบมทหารอากาศสาวในเมกานะคะ ก็ถ้าสมมติว่าสนใจก็ไปติดต่อได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเล็กๆที่เราได้ทำกันจริง ๆ อาจจะมีรูปภาพที่แบบว่ามีเลือดปลอมมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าที่ทำเป็นยังไงนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย